ผู้นำที่ยิ่งใหญ่สร้างแรงบันดาลใจในการทำงานอย่างไร Simon Sinek คุณจะอธิบายยังไง เวลาสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามที่คาดคิด คุณจะอธิบายยังไง ถ้าเกิดว่าคนอื่นเขาทำอะไรบางอย่างประสบความสำเร็จ ทั้งที่มันผิดไปจากทุกอย่างที่คุณเนี่ยคาดการเอาไว้ ตัวอย่างเช่นทำไม Apple ถึงสร้างสรรค์นวัตกรรมได้ปีแล้วปีเล่า แล้วก็ยิ่งมีนวัตกรรมมากกว่าคู่แข่งทุกๆราย ทั้งที่ Apple เนี่ยก็เป็นบริษัทคอมพิวเตอร์ทั่วๆไปเหมือนชาวบ้านเขา มีคนเก่งๆมาทำงานเหมือนกับบริษัทอื่นๆ ใช้เอเจนซี่ที่ปรึกษาและสื่อโฆษณาในแบบเดียวกัน และทำไม Apple ถึงแตกต่างจากคนอื่น ทำไมคนมากมายเรียกร้องสิทธิทางการเมือง แต่ทำไมมาร์ติน ลูเทอร์คิงถึงมีอิทธิพลในการเมืองขนาดนั้น และทำไมพี่น้องตระกูลไรท์ถึงคิดสร้างเครื่องบินที่มีคนขับได้ ในเมื่อทีมนักประดิษฐ์อื่นๆ เขาก็ต่างคิดเหมือนกัน เก่งกว่า มีเงินทุนมากกว่า แต่ทำก็ไม่สำเร็จสักที เพราะอะไร ปล่อยให้พี่น้องตระกูลไรท์เอาชนะไปได้ มันมีอะไรบางอย่างที่เข้ามามีบทบาทตรงนี้ เมื่อ3 ปีครึ่งที่ผ่านมา Simon Sinek ได้ค้นพบอะไรอย่างหนึ่ง ซึ่งมันเปลี่ยนมุมมองของเขาไปโดยสิ้นเชิง ว่าสิ่งต่างๆในโลกใบนี้มันทำงานได้อย่างไร และมันก็เปลี่ยนท่าทีของเขา เวลาเข้าไปทำงานเกี่ยวกับสิ่งต่างๆด้วย Simon Sinek เขาได้ค้นพบว่าองค์กรที่ยิ่งใหญ่ทั้งหลายเนี่ยต่างมีผู้นำที่เป็นนักสร้างแรงบันดาลใจที่สำคัญ movement ที่สร้างอิทธิพลตรงนี้ทำให้คนส่วนใหญ่อยากจะทำงานร่วมกับเขา การคิด การทำ การสื่อสารในรูปแบบเดียวกันนี้ ของคนสำเร็จเนี่ยแต่ละองค์กรช่างแตกต่างจากคนทั่วไปธรรมดานักทำให้คนหลายคนเนี่ยอยากจะเข้าร่วมองค์กรเหล่านี้ เห็นด้วยกับคนเหล่านี้ ดังที่เราเนี่ยยกตัวอย่าง Apple นะครับ รวมถึงมาร์ติน ลูเทอร์คิงเป็นต้นครับ และ Simon Sinek นะครับ เรียกสิ่งนี้ว่าวงกลมทองคำ ทำไม อย่างไร และอะไร คนสำเร็จบนโลกใบนี้ล้วนสื่อสารในแบบเดียวกัน ทำไม อย่างไร อะไร ความคิดเล็กๆที่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมบางคนถึงสามารถสร้างแรงบันดาลใจ ในขณะที่คนอื่นทำไม่ได้เลย คนทุกคนและทุกองค์กรบนโลกใบนี้ล้วนรู้ว่าตัวเองเนี่ยกำลังทำอะไรก็คือ what นะครับ 100% ครับพวกเขารู้ตัว บางคนหรือบางองค์กรรู้ว่าเขาจะต้องทำยังไง บางคนอาจจะเรียกมันว่าการนำเสนอคุณค่าที่แตกต่าง หรือว่ากระบวนการผลิตเฉพาะ หรือจุดขายที่แตกต่าง แต่ก็มีคนหรือว่าองค์กรนะครับที่น้อยมากที่รู้ว่าพวกเขาเริ่มจากคำว่าทำไม คำว่าทำไมเนี่ยในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่การทำกำไรเท่านั้น แต่นั่นเนี่ยกำไรมันก็คือผลลัพธ์นะครับ แต่ทำไมในที่นี้หมายถึงเจตนารมณ์ จุดมุ่งหมาย ความเชื่อของคุณ บริษัทของคุณเนี่ยตั้งขึ้นมาทำไม คุณมีทีมทำไม ทำไมคุณต้องลุกขึ้นจากเตียงนอนทุกเช้า แล้วทำไมคนอื่นเนี่ยจึงควรจะสนใจในสิ่งที่คุณทำด้วย ทีนี้วิธีคิดการกระทำและการสื่อสารของเรามักจะเริ่มจากข้างนอกเข้ามาข้างใน เห็นได้ชัดเลยว่าเราควรจะเริ่มจากสิ่งที่ชัดเจนที่สุด ไปหาสิ่งที่คลุมเครือที่สุดซะก่อน แต่ผู้นำหรือว่าองค์กรที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนส่วนมาก ไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ในธุรกิจอะไรก็ตาม ล้วนคิด สื่อสาร และทำจากข้างในออกมาข้างนอกครับ และ Simon Sinek นะครับเขาได้ยกตัวอย่างองค์กรที่ชื่อว่า Apple เพราะว่ามันเข้าใจง่ายๆ เพราะทุกคนก็อาจจะรู้จักมันดีนะครับ เขาบอกว่าถ้า Apple เนี่ยเป็นเหมือนกับบริษัทอื่นๆ เช่น มีข้อความสื่อสารทางการตลาด สุดท้ายเนี่ยก็คงจะออกมาแบบนี้ เราทำคอมพิวเตอร์ที่ยอดเยี่ยมที่สุด เราเนี่ยทำโทรศัพท์ที่สุดยอดที่สุด การออกแบบสวยงามและใช้ง่ายเป็นมิตรกับผู้ใช้ แต่แน่นอนครับว่าคุณอยากจะซื้อสักเครื่องไหมครับ บางคนก็อาจจะบอกว่าซื้อ หรือบางคนก็อาจจะบอกว่าไม่มีทางซื้อ แต่นั่นแหละครับ คนส่วนใหญ่ก็สื่อสารกันแบบนี้ การตลาดก็ทำแบบนี้ เวลาสื่อสารกับผู้คนผ่าน message ต่างๆ ก็ทำแบบนี้ เรามักจะบอกว่าเราทำอะไร เราต่างอย่างไร หรือว่าเราเนี่ยดีกว่าอย่างไร แล้วก็คาดหวังพฤติกรรมบางอย่างจากผู้บริโภค ว่าเขาจะต้องซื้อของเรา ลงคะแนนเสียงให้กับเรา และนี่คือบริษัทส่วนมากที่ทำแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมเราถึงคาดหวังกับองค์กรกับลูกค้า กับยอดขายไม่ได้เลย เพราะว่าทุกคนก็พยายามเสนอแบบนี้ มีรถยนต์คันใหม่ แล้วก็ประหยัดน้ำมันแบบสุดๆ แต่แน่นอนครับ Apple เนี่ยกลับจะสื่อสารแบบนี้ครับ เริ่มจาก why how เขาบอกว่าทุกอย่างที่เราทำเราทำเพราะว่าเราเชื่อในการท้าทายสิ่งเก่าๆ เราเชื่อในการคิดต่าง เราเชื่อที่จะท้าทายระบบเก่าๆเหล่านั้น เราจะสร้างผลิตภัณฑ์ของเราให้มีดีไซน์สวยงาม ใช้งานง่าย และเป็นมิตรกับผู้ใช้ และเราก็สร้างคอมพิวเตอร์ที่ยอดเยี่ยมขึ้นมา และนั่นแหละครับ Apple สื่อสารจาก why how แล้วก็ what นะครับ คือเขาเริ่มจากข้างในออกมาข้างนอก แต่คนส่วนมากเริ่มจากข้างนอกเข้าไปข้างในครับ มันดูแตกต่างกันมากเลยใช่ไหมครับ แค่เปลี่ยนวิธีการสลับการนำเสนอข้อมูลเท่านั้นเอง เริ่มจากทำไม อย่างไร และอะไร สิ่งที่ค้นพบก็คือคนส่วนมากเนี่ยซื้อเพราะว่าเหตุผลเนี่ยที่ Apple ทำมันครับ และแน่นอนครับว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้ซื้อสิ่งที่คุณทำ เขาซื้อเหตุผลที่คุณทำมันต่างหาก และนี่เป็นคำอธิบายว่าทำไมทุกคนเนี่ยจึงจะต้องเรียนรู้เรื่องนี้ทำไมทุกคนเนี่ยจะรู้สึกดีกับ Apple ทั้งที่ Apple เนี่ยตอนนี้สตีฟ จ็อบส์ก็ไม่ได้อยู่แล้ว กลายเป็นคนอื่นนะครับก็คือทิมคุก แต่ทำไม Apple เนี่ยยังมียอดขายพุ่งทะยาน เพราะว่าทุกคนซื้อคำว่า why นั่นเองครับ และแน่นอนว่าเมื่อคุณเนี่ยพูดชื่อ Apple คุณก็จะรู้สึกดี ยอดเยี่ยม และเป็นเกียรติอย่างมากกับชื่อของ Apple นะครับ และคุณก็ยินดีมากๆครับที่จะไปต่อคิวซื้อ ทั้งที่รู้ว่าเดี๋ยว Product เนี่ยก็จะร้อนออกมานะครับให้คุณได้ซื้อกัน แต่แน่นอนว่าคุณรู้สึกดีว่าคุณเนี่ยเป็นคนแรก นั่นแหละครับสิ่งสำคัญที่ Apple สร้างขึ้น Apple ก็เป็นแค่บริษัทคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ว่าเขาสามารถสร้างความแตกต่างเชิงโครงสร้างได้ดีเลยทีเดียว และนี่เป็นเคสที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าสตีฟ จ็อบส์แม้ว่าจะจากโลกนี้ไปนานหลายปีแล้ว แต่ว่า Apple ก็ยังคงเติบโต ไม่สามารถที่จะมีใครเนี่ยแย่ง Market Share ได้เลยครับ ทั้งที่คู่แข่งในตลาดนี้นะครับ ต่างก็เก่ง มีเงินทุน แล้วก็มีเทคโนโลยีที่ดีมากๆ แต่ก็ขายไม่ได้เลย หรือว่าขายได้น้อยมากๆ เป็นเพราะว่าผู้คนเนี่ยศรัทธาใน why ของสตีฟ จ็อบส์นั่นเองครับ เดลผลิตเครื่องเล่น MP3 และ PDA ออกมา แล้วก็จำหน่ายออกมานะครับ ล้วนแล้วแต่เป็นสินค้าที่มีคุณภาพราคาสูง พร้อมกับการออกแบบที่ดีมากๆ แต่ก็ไม่มีใครซื้อหรือว่าซื้อน้อยมากๆ ที่จริงเนี่ยเครื่องเล่นเหล่านี้มันไม่ออกมาแล้วนะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ แต่ว่าทำไมเราต้องซื้อเครื่องเล่น MP3 จากบริษัทคอมพิวเตอร์ แต่เราก็ซื้อแล้วใช่ไหมครับ คนเขาเนี่ยไม่ได้ซื้อสิ่งที่คุณทำ เขาซื้อเหตุผลที่คุณทำมันเท่านั้น เพราะฉะนั้นเป้าหมายเนี่ยไม่ใช่แค่การทำธุรกิจเท่านั้น กับใครก็ได้ อะไรยังไงก็ได้ หรือว่าทำให้พวกเขาอยากได้ในสิ่งที่คุณจะนำเสนอ เป้าหมายมันก็อยู่ที่ว่าการทำธุรกิจกับคนที่เขาเชื่อในสิ่งที่คุณเชื่อ เชื่อในตัวของคุณนะครับ ที่เด็ดที่สุดเลยก็คือว่าสิ่งที่พูดมาเนี่ยไม่ใช่ความคิดเห็นของแค่ Simon Sinek คนเดียวนะครับ มันมีรากฐานอยู่ในหลักการของชีววิทยาด้วย ไม่ใช่จิตวิทยานะครับ ชีววิทยา ถ้าคุณดูภาพตัดขวางของสมองมนุษย์ มองจากด้านบนลงไป คุณจะเห็นว่าสมองของมนุษย์เนี่ยแบ่งเป็น 3 ส่วนหลักๆนะครับ ซึ่งหลักการมันก็สอดคล้องกับวงกลมทองคำนี้ สมองส่วนกลางเนี่ยส่วนนี้เรียกว่าสมองส่วนลิมบิกนะครับ สมองส่วนลิมบิกของเราทำหน้าที่เกี่ยวกับการรับรู้ความรู้สึก เช่น ความไว้วางใจ ความจงรักภักดี และยังทำหน้าที่เกี่ยวกับพฤติกรรมทั้งหลายของมนุษย์ด้วยนะครับ และการตัดสินใจทั้งหมดก็อาจจะหมายถึงสิ่งนี้ด้วย และมันไม่มีศักยภาพในด้านของภาษาครับ นั่นหมายความว่าเวลาที่เราเนี่ยสื่อสารจากข้างนอกเข้าไปสู่ข้างใน คนเราเนี่ยเข้าใจข้อมูลที่ซับซ้อนได้เยอะมากๆครับ มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดี เช่น คุณสมบัติ ประโยชน์ ข้อเท็จจริง แต่มันเนี่ยไม่สามารถขับเคลื่อนอารมณ์ ความรู้สึก และพฤติกรรมของมนุษย์ได้เลย แต่ถ้าเราเนี่ยสามารถสื่อสารจากข้างในก็คือเริ่มจากคำว่าทำไมออกมาข้างนอก เรากำลังสื่อสารโดยตรงกับสมองลิมบิกส่วนนี้ครับ ส่วนที่ควบคุมพฤติกรรม แล้วเราก็ทำให้ผู้ฟังเนี่ยหาเหตุผลมาสนับสนุนได้ว่าทำไมเขาต้องซื้อของเรา โดยใช้ข้อมูลที่เป็นรูปธรรม จากสิ่งที่เราพูดและทำนี่แหละครับ ที่มาของการตัดสินใจจากสัญชาตญาณ ลูกค้าก็อาจจะรู้สึกดีนะครับที่มันมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากคุณเวลาที่คุณเนี่ยนำเสนอไป แต่ลูกค้าก็จะรู้สึกว่ามันไม่ใช่อยู่ดีทำไมเราถึงใช้คำว่ารู้สึกว่าสินค้าและบริการนี้มันไม่ใช่ เพราะว่าสมองส่วนที่ควบคุมการตัดสินใจมันไม่ได้ทำงานด้านภาษาครับ อย่างดีที่สุดที่เราจะบรรยายออกมาได้ก็คือ ไม่รู้สิ แต่ฉันรู้สึกว่าสินค้านี้ก็ดีนะ แต่ว่ามันยังไม่ใช่ คุณอาจจะพูดได้ว่าคุณนำทุกอย่างด้วยใจ คุณนำทุกอย่างด้วยจิตวิญญาณ แต่ขอโทษครับ นั่นมันก็ไม่ใช่อวัยวะอีกส่วนหนึ่งของร่างกายเช่นเดียวกัน ที่ทำหน้าที่ควบคุมพฤติกรรมของคุณ ทุกอย่างเกิดขึ้นในสมองส่วนลิมบิก ถ้าคุณไม่รู้ว่าทำไมคุณจึงทำในสิ่งที่คุณทำอยู่ในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าและบริการอะไรก็ตาม ทั้งที่คนเขาตอบสนองต่อเหตุผลของสิ่งที่คุณทำคุณในประโยชน์ต่างๆ ข้อมูลต่างๆ แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไง ที่คุณเนี่ยจะทำให้ผู้คนส่วนมาก ซื้อของคุณโหวตให้คุณ หรือทำอะไรบางอย่างตามคุณ หรือที่สำคัญกว่านั้นทำให้พวกเขาจงรักภักดีต่อคุณ และอยากจะมีส่วนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในสิ่งที่คุณทำ เช่นทำไมคนถึงยอมต่อคิวที่จะซื้อ Apple เขารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งในการเปิดตัวของ Apple ครับ นี่ไงครับ เป้าหมายเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่าการขายของให้กับคนที่เขาต้องการสิ่งที่คุณมีเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเป้าหมายที่แท้จริงก็คือ การขายไอเดียให้คนเชื่อในสิ่งที่คุณเชื่อมั่นมันก็คือ why หรือว่าทำไม เป้าหมายไม่ใช่แค่การจ้างคนที่ต้องการจะได้งานทำเท่านั้น แต่เราจะต้องจ้างคนที่เชื่อในสิ่งที่เราเชื่อเท่านั้นด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณทำสิ่งนี้เริ่มจากคำว่าทำไม ก็สามารถจะทำให้องค์กรและทีมของคุณเจริญเติบโตไปได้ มีความก้าวหน้านะครับ ถ้าคุณจ้างใครสักคนเพียงเพราะว่าพวกเขาอยากจะทำงาน พวกเขาก็จะทำงานเพื่อเงินเท่านั้นครับ เวลาที่ค่าคอมมิชชั่นน้อย เงินเดือนน้อย พวกเขาก็จะโวยวาย แต่ถ้าคุณจ้างคนที่เขารักและเชื่อในสิ่งที่คุณเชื่อ มี passion เขาจะทำงานให้คุณเนี่ยชีวิตที่ถวายหัวเลยทีเดียวกันครับ โดยสรุปแล้วนะครับ key จากคลิปวิดีโอนี้ก็คือ ผู้คนไม่ซื้อสิ่งที่คุณทำ พวกเขาซื้อเหตุผลที่คุณทำ ผู้คนกับเราจะเชื่อมต่อกันผ่านจุดประสงค์ก็คือ why จงทำทุกอย่างโดยคำว่าทำไม ไม่ใช่โดยที่มีประโยชน์อะไร จากสิ่งนี้ผู้นำสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับทีมได้ ถ้าพวกเขารู้ว่าทำไมพวกเขาถึงอยู่ที่นั่น และอะไรขับเคลื่อนพวกเขาให้อยากจะสร้างทีมที่เติบโตมากขึ้น การรู้ว่าอะไรเป็นแรงจูงใจให้คุณ และสามารถแสดงออกได้ โดยการที่คุณเนี่ยโน้มน้าวใจผู้อื่นด้วยคำว่าทำไม จากแนวคิดของคุณ คนอื่นจะชอบวิธีคิดของคุณ รวมไปถึงเข้าร่วมกับสิ่งที่คุณคิดด้วย มันสำคัญมากที่คุณจะต้องรู้สิ่งนี้ทำไมคุณถึงทำในสิ่งที่คุณทำหรือคุณเนี่ยทำไมถึงขายในสิ่งที่คุณขาย เพราะว่าสิ่งสำคัญถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้ว่าทำไม คนอื่นก็ไม่มีเหตุผลที่จะซื้อเข้าร่วมสื่อสารกับคุณเช่นเดียวกัน อารมณ์ความรู้สึกจากที่ผู้คนเนี่ยได้ฟังคำว่าทำไมจากคุณ เป็นสิ่งสำคัญในการที่คุณจะฝึกพูด สื่อสาร และบรรลุความต้องการกับคนที่เขาฟังอยู่ นี่คือกุญแจสู่ความสำเร็จคำว่าทำไมเนี่ยหมายความว่าทำไมเราจะต้องริเริ่มอะไรบางอย่างด้วย ถ้าเราสามารถนำเสนอจุดนี้ได้ คุณก็จะกลายเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ รวมถึงเป็นคนที่ขายดีด้วย เป็นคนที่สร้างผลกระทบในเชิงบวกให้กับผู้คนอย่างมากคำว่าทำไมจะทำให้คุณรู้เหตุผลที่แท้จริงว่าอะไรที่ขับเคลื่อนเรา อะไรที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเราและผู้คน และสิ่งนี้จะกลายเป็นเชื้อเพลิงในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองและผู้คนด้วย สิ่งนี้ยังคงเป็นเครื่องเตือนใจที่ดีว่า คนที่เริ่มต้นด้วยคำว่าทำไม มีความสามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้ ดังตัวอย่างที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และสำหรับคนที่ชอบการพัฒนาตัวเองในด้านของศาสตร์ความสำเร็จนะครับ รวมไปถึงการที่จะใช้ศาสตร์ความสำเร็จกับธุรกิจของคุณให้มียอดขายที่เติบโต ประสบความสำเร็จในชีวิต มั่งคั่งร่ำรวยโอป้ามี webinar นะครับ หรือคลาสเรียนฟรี NLP และการตลาดออนไลน์ ที่ให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนฟรีกันได้นะครับ ซึ่งเราจัดอย่างนี้มามากกว่า 3 ปีแล้วครับ ด้วย passion ที่ว่าช่วยผู้ประกอบการโค้ชนักธุรกิจออนไลน์และบุคคลทั่วไปที่สนใจ ก้าวสู่การเพิ่มยอดขาย สร้างอิสรภาพทางการเงิน ด้วย NLP และการตลาดออนไลน์ โอป้าเองนะครับมีประสบการณ์ในด้านวงการธุรกิจเนี่ยมากกว่า 14 ปี ในฐานะผู้บริหารขององค์กรชั้นนำนะครับ เป็นคนวางกลยุทธ์ให้กับองค์กร การตลาด รวมไปถึงการออกแบบสื่อมีเดีย ปั้นทีมขาย ปั้นร้านค้า รวมไปถึงทักษะการขาย การเจรจาต่อรอง จิตวิทยาคน Manpower และแน่นอนครับ มากกว่า 3 ปีที่เราเข้ามาในออนไลน์ และเราเนี่ยช่วยผู้คนมีอิสรภาพทางการเงิน ผ่าน NLP และการตลาดออนไลน์ ผลลัพธ์นักเรียนของเรานะครับตั้งแต่หลักแสนจนไปถึง 40 ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราเองเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์จากการเรียนรู้จากโค้ชระดับโลกหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูอ้อยนะครับ อาจารย์วัส ไมเคิลโบดัก โทนี่โรบิน โรเบิร์ตคิโยสกิ ไบรอันเทซี่ ทีฮาร์เฟเกอร์ แบรซิงเกอร์ ลาจิฟ และอีกมากมายครับ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าประสบการณ์เหล่านี้น่าจะช่วยให้ธุรกิจของคุณได้เติบโตมากขึ้น รวมไปถึงหลายคนที่ชื่นชอบศาสตร์ความสำเร็จทำให้คุณเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น ค้นพบ passion ในตัวเอง และเริ่มต้นสร้างชีวิตด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยจากตัวคุณเองครับ ใครสนใจก็ทักมาที่ Line @OPPAESAN นะครับ และคุณสามารถติดตามช่องทางของโอป้าอีสานทุกๆ ช่องทางได้นะครับ เพียงคุณพิมพ์ที่ Google พิมพ์คำว่าโอป้าอีสาน ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ได้นะครับ แล้วเราพบกันนะครับ โอป้าอีสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ